วันนี้นะครับเราจะมาขับรถเส้นทางที่ตัดนะครับจาก ตัวมอเตอร์เวย์นะครับจะเข้าไปทางจอมเทียนเลยนะครับไม่ต้องผ่านตัวเมืองพัทยาครับ ก็เป็นถนนเส้นใหม่นะครับเส้นนี้เนี่ยเชื่อมไปถึงสนามบินอู่ตะเภาได้เลยนะครับแล้วก็ท่าเรือมาบตาพุดด้วยนะครับแล้วก็วิ่งไปถึงจังหวัดระยองได้เลยนะครับ
เพื่อนๆที่เคยไปท่องเที่ยวที่ชลบุรีนะครับพัทยานะครับก็จะใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์นะครับออกจากกรุงเทพนะครับแต่ว่าพอถึงบริเวณพัทยาแล้วเนี่ยเดิมนะครับเราจะต้องเข้าไปใช้ถนนสุขุมวิทนะครับผ่านพัทยาเหนือพัทยากลางพัทยาใต้นะครับแล้วก็จะไปถึงจอมเทียนนะครับซึ่งการจราจรก็ติดขัดนะครับ ทีนี้นะครับมันมีทางเลือกที่ดีกว่านะครับสำหรับคนที่จะเข้าไปที่จอมเทียนเลยนะครับก็ใช้เส้นทางที่เป็นมอเตอร์เวย์นะครับ ส่วนต่อขยายจากเส้น เอ็ม เจ็ด เนี่ยนะครับก็จากพัทยานะครับสามารถที่จะเดินทางไปยัง จอมเทียนได้เลยนะครับโดยไม่ต้องผ่านตัวเมืองพัทยานะครับก็ทำให้การจราจรนั้นสะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดส่วนต่อขยายช่วงพัทยามาบตาพุดนะครับมีเงินลงทุน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านครับคิดเป็นค่าเวียนคืน หกพัน ล้านบาทและค่าก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท การก่อสร้างมอเตอร์เวย์ส่วนนี้นะครับกรมทางหลวงเป็นผู้รับผิดชอบโครงการครับแล้วก็ใช้รายได้จากเงินค่าธรรมเนียมผ่านทางนะครับของมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดและหมายเลขเก้าที่เปิดให้บริการมาถึงปัจจุบันนะครับ การก่อสร้างเส้นทางนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมานะครับแล้วก็แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการเปิดทดลองให้วิ่งนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าเมื่อสนามบินอู่ตะเภาสร้างเสร็จแล้วนะครับในเฟสที่สองนะครับ จะมีการใช้บริการถึง สามหมื่นหกพัน คันต่อวันนะครับถือเป็นการอำนวยความสะดวกขนส่งทางบกและการเดินทางที่นักท่องเที่ยวการขนส่งสินค้าต่างๆนะครับจะทำได้รวดเร็วมากขึ้น เส้นทางคมนาคมเส้นทางนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่เข้ามาเติมเต็มนะครับโครงสร้างพื้นฐานหลักๆในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือโครงการ eec นะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ไปถึงสนามบินอู่ตะเภานะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับ จะมีการสร้างถนนนะครับเข้าไปเชื่อมถึงสนามบินอู่ตะเภาเลยนะครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การเดินทางที่มาใช้สนามบินซึ่งถือเป็นสนามบินพาณิชย์แห่งที่สามของประเทศนะครับ เส้นทาง M เจ็ด เนี่ยนะครับที่แยกจากตัวพัทยานะครับมาถึงสนามบินอู่ตะเภานะครับปัจจุบันมีอยู่สามด่านด้วยกันนะครับก็คือด่านห้วยใหญ่นะครับ เป็นเส้นทางที่แยกไปเชื่อมกับถนนสุขุมวิทบริเวณนาจอมเทียน ผู้ที่ใช้เส้นทางที่ไม่อยากจะเดินทางผ่านพัทยานะครับต้องการมายังหาดจอมเทียนหรือบางเสร่นะครับสามารถลงที่ด่านแห่งนี้นะครับแล้วก็จะสามารถถึงบริเวณนี้นะครับได้รวดเร็วกว่าการเดินทางผ่านตัวเมืองพัทยานะครับ ด่านที่สองคือด่านเขาชีโอนครับเป็นทางออกไปยังถนนสายสามสามหนึ่งนะครับหรือว่าถนนยุทธศาสตร์สัตหีบเขาหินซ้อน ผู้ที่ต้องการเดินทางไปยังสัตหีบแสมสารวัดเขาชีจันทร์สามารถใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ด่านที่สามนะครับคือด่านอู่ตะเภานะครับเป็นด่านสุดท้ายก่อนจะออกไปบรรจบกับถนนสุขุมวิทบริเวณสนามบินอู่ตะเภากับบ้านฉางห่างจากตัวเมืองระยองเพียงยี่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นครับ
เนี่ยสิบเจ็ดอย่าง
ก็เท่าที่ใช้เส้นทางนี้นะครับก็เหมาะสมที่จะ
จองรถ
เป็นการเดินทางนะครับที่จะประหยัดเวลาได้นะครับ ตอนนี้ผู้ที่เข้ามาใช้รถเส้นทางนี้ก็ยังไม่มากนักนะครับ
เติมน้ำมัน
ถ้าไม่อยากมีปัญหาครอบครัว
นะครับก็ แนะนำว่าให้เติมน้ำมันเติมเชื้อเพลิงมาให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าบริเวณนี้ยังไม่มีจุดพักรถให้ได้เห็นเท่าไหร่นะครับหรือว่าปั๊มน้ำมัน
เติมน้ำมัน
เป็นต้นมะพร้าว
ที่จะเติมเชื้อเพลิงต่างๆก็ยังไม่มีนะครับก็จะวิ่งยาวไปเลยนะครับจากตัวเมืองพัทยาครับออกมานะครับก็จะเห็นนะครับสองข้างทางนั้นจะมีแต่ เป็น พืช
ได้นะครับ
ผลนะครับอย่างเช่นมะพร้าวอะไรพวกนี้นะครับ
การเติมน้ำมันเป็นปัญหาครอบครัวอย่างหนึ่งครับ
เก็บค่าผ่านทาง
นะครับก็จะมาเจอด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับตอนที่จะออกบริเวณด่านห้วยใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งมาจากมอเตอร์เวย์จาก ลาดกระบังนะครับที่ออกจากกรุงเทพมานะครับก็มาจ่ายทีเดียวเลยนะครับที่นี่ครับด่านนี้นะครับ เส้นทางคมนาคมก็จะสะดวกสบายดีนะครับ
เป็นการ ขับรถนะครับที่ใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์นะครับที่เป็นเส้นกรุงเทพระยองนะครับเป็นส่วนหนึ่งก็ของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของ eec นะครับ ก็ประหยัดเวลาจากที่จะต้องขับเข้าตัวเมืองพัทยานะครับจะเพื่อจะมาหาดจอมเทียนก็ขับมาเส้นทางนี้นะครับก็ใช้เวลาแค่ประมาณสิบห้านาทีนะครับก็จะถึงหาดจอมเทียนนะครับ